สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็จะพาทุกคนนะคะ ออกไปบริเวณด้านนอกของบ้านเรานะคะ อันนี้ก็คือแบบ ตัดสินใจแล้วว่าจะลงแบบไม่ตัดต่อก็ได้นะคะ ไปสัก 2-3 วัน นะคะ 2-3 วัน โทษค่ะทุกคน คือ วันนี้ก็ไม่มีอะไรทำนะ ก็คือทุกคนดูดิ อันนี้คือโต๊ะของเรานะ นี่ทุกคนครีมเนี้ยใช้บ่อยมาก หลังจากที่เรานะคะเพิ่งเปลี่ยนครีมไป แล้วก็มาใช้ครีมนี้นะคะทุกคน คือผิวกระจ่างใสมาก ในกล้องอาจจะเห็นเป็นแบบดำๆนะ แต่ว่าในชีวิตจริงคือมันกระจ่างใสมากทุกคน อย่าลืมไปหาลองนะทุกคน อันนี้คือดีสุดๆเลยนะคะ ก็ไม่มีอะไรจะทำอ่ะ ก็คือแบบอยากอัปเดตให้ทุกคนดูว่า นั่นแหละนะคะ คือไปแล้วนะทุกคนอาจจะลงแบบไม่มีตัดต่อประมาณ 5-6 วันนะคะ แต่ว่าขอสปอยนิดนึง ตัดต่อกำลังตัดต่อคลิปอยู่นะคะทุกคน แต่ว่าตัดต่อแค่ยังไม่พร้อมการลงคลิปนะ แต่ตัดต่อได้กำลังจะตัดคลิปนะคะ คือเอาง่ายๆคือถ่ายคลิปเสร็จแล้ว แล้วตัดต่อก็กำลังจะตัดคลิปด้วยเนาะ คืออันนี้แค่สปอยนิดนึงนะคะทุกคน จะเป็นเกี่ยวกับการแต่งหน้าค่ะทุกคน คือแต่งหน้านานมากทุกคน บอกเลยทุกคน อันนี้คือแบบเลิศที่สุดที่เคยทำมา โอเค ขอบคุณผู้ติดตามสำหรับ 11 คน